โอ้โห คุณเอมมี่รัชดา
สิบเอ็ดวันแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณไม่ใช่คนแล้วนะคุณคือนางฟ้า
ตึงมาก ตึงแบบโอ้โหต้องยอมมากเลยนะคะเนี่ยคุณหมอปรีชาค่ะ
รอบนี้คือแบบตึงตึงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ
ตึงเลย
เหมือนกับรอบที่แล้วมาเก็บรายละเอียดใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะรอบนี้ก็ดึงใหม่แล้วก็ทำหน้าผากใหม่อีกรอบนึงค่ะ
เอาแบบไม่โหนกเลยใช่ไหม
หนกน้อย
ขอดูด้านข้างนิดนึงได้ไหมคะแม่ โอ้โห ก็คือตอนแรกมันจะโหนกตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
ตอนนี้ก็คือไม่เอาโหนกกันนะแม่เนาะ
เอาหนกเบาๆพอ
ตอนนี้เรียกเรียกแม่ไม่ได้นะคะ ต้อง
น้อง
พี่
นะ
พี่น้องเอมมี่
ขอบคุณค่ะ
เด็กมาก เอาดีๆ แล้วก็ฉีดยาหนูด้วยนะวันนี้บอกว่าสวยแล้วไม่ต้องทำ
สวยแล้วกี้คือสวยที่สุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเวอร์ชันไหนเด็ดขาด
แล้วแม่แล้วแม่พอยังคะ
ยังค่ะอีกนิดนึงรอปีหน้าก่อน
อ่ะ
<laughs> ปีหน้าก่อนปีหน้าเจอกันอีกค่ะ
งงมากงงมาก พอแล้วนะแม่สวยมากแล้วนะเอาจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
คือ หุ่นผมผิวเล็บ
ได้หมด จัดเต็ม
เลิศหมดทุกอย่างนะคะไม่ต้องทำแล้วนะแม่
ขอบคุณค่ะ อ่า
มีน้ำมะพร้าวให้แม่ด้วยนะคะวันนี้
มาร์กี้ดูแลดีมากนะคะใครจะศัลยกรรมนะคะแล้วต้องการเอเจนซี่ที่ดูแลดีๆนะคะที่สำคัญดูแลถึงมากแล้วคุณจะต้องคุ้มค่ากับการดูแลของน้องมาร์กี้ต้อง
ไว้ใจได้ไหมคะแม่
ไว้ใจได้สิมาร์กี้นี่คือที่สุดถ้าเอมมี่ไว้ใจได้ทุกคนต้องไว้ใจได้แน่นอนค่ะมา
พออยู่มาสิบกว่าปีแล้วเนาะแม่เนาะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะมาร์กี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญดูแลดีมากรับรองว่าดีที่สุด แนะนำ
ขอบคุณพี่เอมมี่มากๆเลยนะคะที่ไว้ใจมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ